มาที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ แทบไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าพื้นที่เขียวขจีที่อยู่ด้านหลังดิฉันนี้นะคะ เป็นหนึ่งในพื้นที่ประสบภัยแล้งค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ที่มองเห็นอยู่นี้นะคะ เกิดจากการปรับเปลี่ยนการทำนาข้าวกว่าร้อยไร่มาเป็นเกษตรผสมผสานตามแนวทางทฤษฎีใหม่ สามารถสร้างรายได้ลดรายจ่ายในช่วงหน้าแล้งนี้ได้อย่างดีค่ะ
ความอุดมสมบูรณ์ของน้ำและพืชผักต่างๆกว่า สิบ ชนิดที่ชูช่อออกดอกออกผลเต็มพื้นที่รอบบ้านของนางเนตรดาวกฤติยา เกษตรกรบ้านคลองนาพง ตำบลผาจุก อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ แสดงให้เห็นว่าภัยแล้งแทบทำอะไรเกษตรกรรายนี้ไม่ได้เลยพอหลังรัฐบาลประกาศเตือนภัยแล้งและมีมาตรการต่างๆช่วยเหลือ นางเนตรดาวและครอบครัวก็ตัดสินใจเข้าร่วมโครงการสินเชื่อเพื่อปรับเปลี่ยนการผลิตสู้วิกฤตภัยแล้งของธกส.เพื่อเป็นทุนทำการเกษตรผสมผสานตามแนวทฤษฎีใหม่ ปลูกผัก ปลูกหญ้า เลี้ยงปลา เลี้ยงไก่และโคขุน ซึ่งไม่เพียงใช้น้ำน้อยกว่ามาก ยังสร้างรายได้ให้ทุกวันวันละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท ขณะที่รายจ่ายแทบไม่มี เพราะของกินของใช้เกือบทั้งหมดหาได้ในบ้าน
ถ้าทำนาเทียบออกมาแล้ว หักค่าใช้จ่ายแล้ว มันไม่น่าจะได้ค่ะ เพราะระหว่างระหว่างการรอกว่าจะได้ผลผลิตระยะเวลา สี่ห้า เดือนเนี่ย เราต้องกินต้องใช้ไง มันก็เหมือนว่าเราถ้าเราไม่มีทุนที่จะมากินนะเราก็ต้องไปกู้กู้ยืมมาเป็นหนี้สินอีกเงี้ยค่ะ แต่อย่างนี้เรามีรายได้ทุกวัน
เกษตรกรรายนี้เป็นหนึ่งใน สามร้อยเก้าสิบหก รายที่ได้รับสินเชื่อในโครงการสินเชื่อเพื่อปรับเปลี่ยนการผลิตสู้วิกฤตภัยแล้งของธกส.อุตรดิตถ์ ซึ่งสนับสนุนเกษตรกรปลูกพืชใช้น้ำน้อยหรือปศุสัตว์ในช่วงหน้าแล้ง มีอัตราดอกเบี้ยต่ำ ปลอดการชำระเงินต้น สาม ปี ระยะเวลาชำระหนี้คืนไม่เกิน สิบ ปี พร้อมขยายระยะเวลาชำระหนี้เดิม เกษตรกรที่สนใจสามารถขอสินเชื่อที่ธกส.ได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
ในจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยขณะนี้เราได้สนับสนุนสินเชื่อ โครงการนี้นะครับให้พี่น้องเกษตรกรไปแล้วเนี่ย สามร้อยเก้าสิบหกรายนะครับเป็นเงินทั้งหมด สามสิบเจ็ดล้านบาท ซึ่งเกษตรกรก็จะรับ การสนับสนุนสินเชื่อนี้เอาไป เอ่อ เช่นเช่นเช่นเกษตรกรรายนี้นะครับก็ไปไปซื้อวัวนะครับเพิ่มเติมมาเป็นวัวขุนนะครับ
วิกฤตภัยแล้งครั้งนี้ รัฐบาลและส่วนราชการต่างๆ เล็งเห็นความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกร มีหลายๆมาตรการออกมาให้ความช่วยเหลือ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเกษตรกรเองต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ด้วย ไม่ใช่เพียงเพื่อให้ผ่านวิกฤตภัยแล้งครั้งนี้ไปได้ แต่ยังเป็นโอกาสสำคัญที่จะพัฒนาคุณภาพการเกษตรอย่างยั่งยืนด้วยค่ะ ประพันธ์ หงษ์ยี่สิบเอ็ด ถ่ายภาพ ยุวรรดาพานทอง รายงาน